ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเลย ร่างกายเราจำเป็นที่จะต้องได้รับในปริมาณที่เพียงพอ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเราไม่ขาดโปรตีน จะมีข้อสังเกตหลายๆอย่างนะคะ ที่เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเราเนี่ยมีโปรตีนไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ข้อแรกเลยจะรู้สึกหิวบ่อย เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนในการให้พลังงานกับร่างกาย และควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายของเราด้วยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เวลาเราได้รับโปรตีนไม่เพียงพอเนี่ยจะรู้สึกว่าเราหิว นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะได้รับโปรตีนไม่เพียงพอนะคะ ข้อที่สองนะคะ กล้ามเนื้อของเราจะฝ่อลง หรือว่ารู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเรามันหย่อนหย่อนรู้สึกหย่อนหย่อนและไม่กระชับนั่นเองค่ะ เมื่อร่างกายของเราขาดโปรตีน ร่างกายก็จะดึงเอาโปรตีนจากที่เก็บสะสมไว้ในกล้ามเนื้อออกมาใช้ ซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาก็คือมีอาการเจ็บป่วยง่ายนะคะ เป็นหวัดง่าย เจ็บคอง่ายนะคะ เพราะว่าโปรตีนมีส่วนสำคัญในเรื่องของการสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนั่นเองค่ะ เมื่อขาดโปรตีน การสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะลดลง ก็เลยทำให้เจ็บป่วยง่ายนะคะ ข้อต่อมาก็คือรู้สึกว่าบวมง่าย นั่งนานๆก็บวม ตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าหน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนในการปรับสมดุลของน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย เมื่อขาดโปรตีนจะทำให้น้ำเนี่ยรั่วออกมาข้างในเนื้อเยื่อของร่างกาย อย่างเช่นเท้านะคะ จะรู้สึกว่าเท้าบวมง่าย ตัวบวมง่าย ถ้าขาดโปรตีนมากๆ ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมปอดได้นะคะ ข้อต่อมาก็คือแผลหายช้า เนื่องจากโปรตีนเนี่ยจะไปช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ แต่เวลาที่เราเกิดบาดแผลแล้วโปรตีนน้อยเนี่ย การซ่อมแซมตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ช้า ก็เลยทำให้แผลเนี่ยหายช้านะคะ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ เล็บจะหักเปราะง่าย ผมจะขาดร่วงง่าย เนื่องจากโปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญของเคราติน แล้วก็คอลลาเจนนะคะ เมื่อสูญเสียโปรตีน คอลลาเจน แล้วก็เคราตินก็จะลดลง จึงทำให้เล็บเปราะหักง่าย แล้วก็ผมหลุดร่วงง่ายนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาก็คือผิวแห้ง เกิดริ้วรอยได้ง่าย เพราะโปรตีนเนี่ยมีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ยจะเป็นตัวช่วยอุ้มความชุ่มชื้นของผิวหนังนะคะ เมื่อเราขาดโปรตีนทำให้การสร้างคอลลาเจนนี้ลดลง ความชุ่มชื้นในผิวหนังของเราก็จะลดลงด้วย ก็จะเห็นว่าร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะ มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ เพื่อให้ร่างกายแล้วก็อวัยวะต่างๆของเรานี่เสื่อมช้าลง การรับประทานโปรตีนจากธรรมชาติจะทำให้เกิดของเสีย โปรตีนบริสุทธิ์ หรือกรดอะมิโนบริสุทธิ์จึงเป็นทางเลือกหนึ่ง เพื่อให้ร่างกายของเราได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอค่ะ